ต้องขอโทษนะครับที่ทำคลิปติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ด้วยตัวเองแต่ละตอนล่าช้าเพราะอุปกรณ์ที่ผมสั่งมาสำหรับทำเครื่องฟอกอากาศไอเย็นไม่ต้องเติมน้ำปรับความเย็นได้มาครบแล้วและเขียนแบบจำลองเพื่อทดสอบก่อนที่จะประกอบใช้งานจริงหากทำคลิปติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบทุกตอนแล้วคลิปต่อไป ผมจะมาแนะนำวิธีทำเครื่องฟอกอากาศไอเย็นไม่ต้องเติมน้ำสามารถปรับความเย็นได้สามารถทำให้อากาศภายในห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นอากาศเย็นสบายมีฝุ่นละอองน้อยลงไม่ต้องจามหรือไอเวลาอยู่ในห้องไม่มีกลิ่นอับและยังไม่มีจำหน่ายทำใช้เองได้ทุกบ้านผมใช้หลักการทางทฤษฎีมาลองทำงบประมาณไม่เกิน 3,000 บาทใช้กำลังไฟฟ้าน้อยกว่าเครื่องปรับอากาศหากทำเสร็จแล้วใช้ได้ผลจะมาแนะนำให้ทำใช้กันนะครับที่ผมมาแนะนำวิธีติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ด้วยตัวเองผมไม่ได้มาขายสินค้าใดๆเพียงอดีตผมเคยทำงานด้านไฟฟ้ากำลังสายปฏิบัติการเฉพาะทางมาประมาณ 33 ปีปัจจุบันผมได้ปลดเกษียณอายุการทำงานมา 3 ปีแล้วหลังเกษียณผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปท่องเที่ยวในส่วนสถานที่ยังไม่เคยเที่ยวทั่วไทยทำให้รู้ว่าประเทศไทยของเรามีที่น่าไปเที่ยวมากหากเมื่อใดท่านมีเวลาก็พาครอบครัวของท่านไปเที่ยวพักผ่อนบ้างนะครับผมเที่ยวได้ประมาณ 2 ปีและต้องหยุดเที่ยวเพราะป่วยกินอาหารและดื่มน้ำไม่ได้จะสำลักต้องกินอาหารทางสายยางเดินไปไหนมาไหนได้และพูดคุยได้ปกติเพียงแต่กินอาหารทางปากไม่ได้ตรวจหาสาเหตุอาการป่วยอยู่ประมาณ 20 กว่าวันจึงตรวจพบว่าเป็นโรคเส้นเลือดสมองส่วนกลางตีบซึ่งหมอที่ตรวจโรคพบคือหมอคนที่ 4 ซึ่งเป็นหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับสมอง ใช้เวลารักษาประมาณ 8 เดือนจึงถอดสายยางที่ให้อาหารทางจมูกออกและกินอาหารทางปากได้ปกติ ระหว่างที่ผมพักรักษาตัวนั่งนั่งนอนนอนผมจึงใช้เวลาว่างดูช่อง YouTube ทำให้รู้ว่าช่อง YouTube ที่นำเสนอด้านไฟฟ้ากำลังมีช่างอยู่2กลุ่ม กลุ่มที่1คือช่างที่ทำได้และกลุ่มที่2คือช่างที่ทำเป็น ตัวอย่างเช่นช่างที่ใช้เครื่องวัดทางไฟฟ้าเห็นเขาสาธิตคีบวัดกระแสและต่อสายเข้าเบรกเกอร์ก็รู้ว่าคนนี้เป็นช่างกลุ่มที่1จริงๆการใช้เครื่องวัดทางไฟฟ้าและต่อสายอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดนี้มีทิศทางการใช้งานถามว่าใช้งานได้ไหมใช้ได้แต่ไม่ค่อยเสถียร การบรรยายช่างของกลุ่มที่1บางช่องพูดด้วยความเข้าใจของตัวเองไม่มีทฤษฎีรองรับคำพูดถ้าเป็นคัทเอาท์เข้าสายผิดทางเวลาเปลี่ยนฟิวส์สับคัทเอาท์ลงแล้วและทำการเปลี่ยนฟิวส์อาจอันตรายถึงชีวิตได้ กลุ่มที่ 2 คือช่างที่ทำเป็น กลุ่มนี้การสาธิตใช้เครื่องมือ และการต่อสายอุปกรณ์ดี เสียอย่างเดียว แนะนำแต่อุปกรณ์ที่ตัวเองนำมาขายว่ามีข้อดีกว่าผลิตภัณฑ์อื่น และสาธิตพอคร่าวๆเพื่อจะขายสินค้าเท่านั้น ความจริงแล้วสินค้าทุกชนิดมีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยกันทั้งนั้น ทั้งนี้ผมจึงมีความตั้งใจว่าถ้าผมหายป่วย ผมจะทำคลิปแนะนำเรื่องติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ให้ท่านได้รับชมกัน ทั้งหมดมี 5 ตอน หากดูครบทุกตอนท่านสามารถติดตั้งใช้งานได้ด้วยตัวเอง ปลอดภัยใช้งานได้จริงและประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นบาท ตอนที่ 1 ความรู้ก่อนติดตั้ง ตอนที่ 2 ระบบโซล่าเซลล์ ตอนที่ 3 วิธีคำนวณโหลดด้วยจานหมุนของมิเตอร์การไฟฟ้าตอนที่ 4 เลือกซื้ออุปกรณ์ให้เหมาะสมกับโหลดที่ใช้ ตอนที่ 5 วิธีติดตั้งอุปกรณ์สำหรับใช้งานให้ปลอดภัย ในเนื้อหาแต่ละตอนมีความละเอียด พอที่ท่านจะลองคิดและประมาณการค่าใช้จ่ายได้ล่วงหน้าด้วยตัวเอง ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย ลองรับชมกันนะครับ ทำไมถึงแนะนำให้ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ด้วยตัวเอง หากศึกษาให้เข้าใจจะรู้ว่ามันไม่ยากสามารถที่จะประมาณการค่าใช้จ่ายได้ล่วงหน้าด้วยตัวเอง เป็นอุปกรณ์ทางไฟฟ้าที่ประกอบติดตั้งง่าย หากศึกษาอุปกรณ์แต่ละชนิดให้เข้าใจก่อนทำการติดตั้งจะใช้งานได้ดีและปลอดภัย อุปกรณ์ส่วนมากมีคุณภาพและมีประกัน มีอายุการใช้งานนาน ประหยัดเงินค่าดำเนินการติดตั้งเป็นหมื่นบาทสามารถเลือกซื้ออุปกรณ์ที่คิดว่าดีในความคิดของเราได้ เพราะผู้รับเหมาติดตั้งส่วนมากก็มักจะบอกว่าสินค้าของเขาดีกันทั้งนั้น ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์แปลงเป็นกำลังไฟฟ้าใช้ภายในบ้าน สำหรับเครื่องปรับอากาศใช้ได้ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน ตอนที่ 3 วิธีคำนวณโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยมิเตอร์ของการไฟฟ้า หน่วยทางไฟฟ้าเป็นวัตต์คำนวณง่ายได้ผล 100% เหตุผลให้ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ด้วยตัวเองใช้เฉพาะเครื่องปรับอากาศ ที่ผมแนะนำให้ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ใช้เฉพาะเครื่องปรับอากาศ ผมเห็นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กำลังไฟฟ้ามากภายในบ้านพัก มีชั่วโมงการใช้มาก ก็คือเครื่องปรับอากาศ เช่น เครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU ใช้กำลังไฟฟ้าประมาณ 1,200 วัตต์หรือใช้ไฟฟ้าชั่วโมงละ 1.2 หน่วย จะเห็นว่าเครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU ใช้กำลังไฟฟ้าไม่มาก แค่หน่วยกว่าๆเอง แต่อย่าลืมนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะเปิดใช้งาน ใช้กำลังไฟฟ้าชั่วโมงละ 1.2 หน่วย หากเปิดใช้งานตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าเท่ากับใช้เวลาเปิดเครื่องปรับอากาศวันละ 10 ชั่วโมง หรือใช้ไฟฟ้าวันละ 12 หน่วย หากใช้เดือนละ 30 วันเท่ากับใช้ไฟฟ้าเฉพาะเครื่องปรับอากาศเดือนละ 360 หน่วยคิดเป็นเงิน ค่าไฟที่ต้องเสียเฉพาะเครื่องปรับอากาศ 1 เครื่อง ในอัตราค่าไฟฟ้าก้าวหน้าเป็นเงินประมาณ 900 กว่าบาทต่อเดือน นี่ขณะยังไม่รวมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นที่ใช้ในบ้านอีก และราคา 900 กว่าบาท แค่เปิดเครื่องปรับอากาศเฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้นนะครับ แต่บางบ้านเปิดเวลากลางวันด้วย หากคิดว่ากลางวันเปิดเครื่องปรับอีก 6 ชั่วโมงหรือประมาณ 7.2 หน่วยเท่ากับเปิดเครื่องปรับอากาศใช้กำลังไฟฟ้าวันละ 19.2 หน่วยเดือนละประมาณ 576 หน่วยเป็นเงินที่ต้องเสียค่าไฟฟ้า เฉพาะเครื่องปรับอากาศประมาณเดือนละ 1,600 กว่าบาท หากคิดเป็นปีเสียเงินค่าไฟฟ้า เฉพาะเครื่องปรับอากาศประมาณ 20,000 กว่าบาท เห็นไหมครับหากใช้เครื่องปรับอากาศตามที่ผมประมาณการปีหนึ่งก็เสียเงินไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ดังนั้นผมจึงแนะนำให้ติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าใช้ภายในบ้านสำหรับเครื่องปรับอากาศ เพราะเงินลงทุนในการติดตั้งระบบพลังแสงอาทิตย์จะได้ถูกลง ไม่ต้องใช้แผงโซล่าเซลล์จำนวนมาก ไม่ต้องใช้ solar charger อินเวอร์เตอร์ที่กำลังวัตต์มาก และไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีแอมป์มากๆ ทำให้มีกำลังทรัพย์สามารถซื้ออุปกรณ์มาติดตั้งด้วยตัวเอง ลงทุนครั้งเดียวประหยัดเงินค่าดำเนินการ ไม่ต้องเสียเงินค่าไฟฟ้ากับเครื่องปรับอากาศ และยังเปิดเครื่องปรับอากาศใช้งานได้ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน ส่วนประกอบระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เดี๋ยวนี้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ อุปกรณ์มีขนาดเล็กลงมาก และมีประสิทธิภาพสูง ประกอบอุปกรณ์เพียง 4 ชิ้นเท่านั้น ก็ใช้ได้แล้ว หากติดตั้งและบำรุงรักษาถูกวิธีจะมีความปลอดภัยมีอายุการใช้งานนาน ผมอยากให้ท่านได้ศึกษาให้เข้าใจ และลองประมาณการก่อน แล้วค่อยตัดสินใจซื้ออุปกรณ์มาประกอบใช้เองเมื่อประกอบอุปกรณ์เสร็จแล้ว ถึงตอนที่ต้องเชื่อมระบบพลังแสงอาทิตย์กับระบบไฟฟ้าภายในบ้าน หากท่านไม่กล้าต่อระบบ ก็จ้างช่างไฟฟ้าที่รับเดินสายไฟฟ้าภายในบ้าน มาต่อสายระหว่างระบบไฟฟ้ากับระบบพลังแสงอาทิตย์ ซึ่งราคาค่าแรงไม่เกิน 1,000 บาท หากต่อระบบพลังงานแสงอาทิตย์กับระบบของการไฟฟ้า ควบคุมการต่อระบบแบบอัตโนมัติด้วยสวิตช์ ATS จะต่อให้ใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ หากวันไหนฝนตกติดต่อกันหลายวันระบบพลังงานแสงอาทิตย์ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ สวิตช์ ATS ก็จะโอนระบบไปใช้ไฟของการไฟฟ้า ทำให้มีไฟฟ้าใช้ตลอดเวลา ขณะใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ไฟฟ้าจากระบบพลังแสงอาทิตย์จะไม่ไหลย้อนเข้าระบบของการไฟฟ้า ทำให้ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวว่าไฟฟ้าทั้งสองระบบจะช็อตกัน ก่อนที่จะซื้ออุปกรณ์พลังงานแสงอาทิตย์มาประกอบและติดตั้งด้วยตัวเอง ควรจะต้องรู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ภายในบ้านใช้ชั่วโมงละกี่วัตต์ การคำนวณเครื่องใช้ไฟฟ้ามีการคำนวณได้หลายวิธี ขึ้นอยู่ว่าต้องการใช้เพื่ออะไร หากต้องการคำนวณโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังใช้งานจริง มีหน่วยเป็นวัตต์หรือกิโลวัตต์ จะต้องมีเครื่องมือวัดทางไฟฟ้า ซึ่งความเป็นจริง การที่จะติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยตัวเองนั้น ส่วนมากไม่มีเครื่องมือวัดทางไฟฟ้า บางท่านก็ดูที่ nameplate ของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละเครื่องแล้วก็มาบวกร่วมกัน วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ท่านจะทราบได้อย่างไรว่าเมื่อนำไปใช้งานจริงกำลังไฟที่ใช้จะตรงกับ nameplate ของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้น เพราะมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ตรงกับ nameplate ที่ติดมากับเครื่องเช่นเครื่องปรับอากาศ หากน้ำยาทำความเย็นมากไปหรือน้อยไป ก็มีผลต่อการใช้ไฟฟ้าทั้งนั้น เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนมากจะมี nameplate เป็นสติกเกอร์กระดาษ หรือแผ่นอลูมิเนียม ติดมากับเครื่อง เพื่อแสดงการทำงานหรือคุณสมบัติของเครื่องมิเตอร์ของการไฟฟ้าที่ติดตั้งตามบ้านพักอาศัย ก็มี nameplate แสดงคุณสมบัติและการทำงานติดมาเช่นกัน ผมขอแนะนำให้คำนวณโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะที่กำลังใช้งานจริงด้วยมิเตอร์ของการไฟฟ้า เพราะวิธีนี้ประหยัดไม่ต้องมีเครื่องมือวัดทางไฟฟ้า คำนวณง่ายได้ผล 100% บ้านพักอาศัยส่วนมากมีมิเตอร์การไฟฟ้าติดตั้งแล้ว ก่อนที่จะคำนวณโหลดของเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยมิเตอร์ของการไฟฟ้า มารู้จักการทำงานของมิเตอร์ที่ติดตั้งใช้งานตามบ้านพักอาศัยกันก่อนนะครับ มิเตอร์ของการไฟฟ้าคือเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าชนิดหนึ่ง นอกจากไว้คิดเงินค่าไฟฟ้าแล้ว ยังสามารถตรวจสอบรู้ระบบการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้ สามารถวัดโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน มีหน่วยวัดทางไฟฟ้าเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงหรือเป็นหน่วยต่อชั่วโมง สามารถตรวจสอบกระแสรั่วไหลภายในบ้านของเครื่องใช้ไฟฟ้าเอง หรือมีคนเจตนาทำให้กระแสรั่วไหล โดยไม่ต้องเข้าไปตรวจสอบในบ้าน การคำนวณโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยมิเตอร์ของการไฟฟ้ามี 2 วิธี 1. คำนวณจากหน่วยมิเตอร์ 2. คำนวณจากจานหมุนของมิเตอร์ แต่ละวิธีความสะดวกและความเหมาะสมในการใช้งานไม่เหมือนกัน หากต้องการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ภายในบ้านพักอาศัยทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน ก็ใช้วิธีที่ 1 คำนวณเพราะสะดวกและเหมาะสม แต่หากต้องการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อผลิตไฟฟ้าใช้เฉพาะเครื่องปรับอากาศทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน ก็ใช้วิธีที่ 2 คำนวณเพราะสะดวกและเหมาะสม มิเตอร์วัดไฟฟ้าที่ติดตั้งใช้งานบ้านพักอาศัยมี 2 แบบ มิเตอร์วัดไฟฟ้าแบบอนาล็อก คือมิเตอร์ชนิดจานหมุนทำงานด้วยการเหนี่ยวนำไฟฟ้า ประกอบด้วยขดลวดกระแสไฟฟ้า และขดลวดแรงดันไฟฟ้า แสดงค่าโดยใช้แม่เหล็กเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไหลวนทำให้จานหมุน และใช้ชุดเฟืองไปขับชุดตัวเลขหรือชุดเข็มชี้ให้แสดงค่าออกมาบนหน้าปัด มิเตอร์วัดไฟฟ้าแบบตัวเลขดิจิทัลทำงานด้วยการตรวจวัดค่าแรงดันและค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวมิเตอร์ มีส่วนประกอบคือ วงจรวัดแรงดันไฟฟ้า วงจรวัดกระแสไฟฟ้า วงจรคำนวณค่าพลังงานไฟฟ้า วงจรแสดงข้อมูล โดยจะมีเซ็นเซอร์ ตรวจวัดแรงดันไฟฟ้า และกระแสไฟฟ้านำมาคำนวณค่าพลังงานไฟฟ้า ผ่านระบบคำนวณนำไปแสดงผลที่หน้าจอ หากบ้านใดที่การไฟฟ้าติดตั้งมิเตอร์วัดไฟฟ้าแบบตัวเลขดิจิทัล ก็ง่ายต่อการหาโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เพียงกดปุ่มฟังก์ชันแล้วอ่าน ก็จะได้ค่ากำลังไฟฟ้าของเครื่องใช้ แต่ส่วนมากบ้านพักอาศัยยังติดตั้งมิเตอร์วัดไฟฟ้าแบบอนาล็อก ดังนั้นในที่นี้จะแนะนำวิธีคำนวณหาโหลดของเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยมิเตอร์ของการไฟฟ้าแบบอนาล็อก ก่อนที่จะใช้มิเตอร์ของการไฟฟ้า เพื่อคำนวณเครื่องใช้ไฟฟ้ามารู้จัก nameplate มิเตอร์ของการไฟฟ้ากันก่อนนะครับ nameplate มิเตอร์วัดไฟฟ้าขนาด 5 แอมป์ระบบ 1 เฟส 2 สาย จะอยู่ภายในตัวมิเตอร์ลักษณะเป็นแผ่นอลูมิเนียม ตัวอักษรบน nameplate มีความหมายดังนี้ kWh ความหมายคือใช้โหลด 1 กิโลวัตต์ในเวลา 1 ชั่วโมงมิเตอร์ขึ้น 1 หน่วย 5 วงเล็บ 15A ความหมายคือขนาด 5 แอมป์ใช้โหลดไม่เกิน 15 แอมป์ 220 V ความหมายคือแรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ 50 Hz ความหมายคือความถี่ 50 เฮิรตซ์ 1200 REV ทับ kWh ความหมายคือจานมิเตอร์หมุน 1,200 รอบ ที่โหลด 1 กิโลวัตต์ในเวลา 1 ชั่วโมงมิเตอร์วัดไฟฟ้าขึ้น 1 หน่วย หลักการทำงานเบื้องต้น หากใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังไฟฟ้า 1,000 วัตต์ในเวลา 1 ชั่วโมงมิเตอร์วัดไฟฟ้าจะขึ้น 1 หน่วย แต่ถ้าใช้เครื่องไฟฟ้าที่กำลังไฟฟ้า 500 วัตต์ในเวลา 1 ชั่วโมงมิเตอร์วัดไฟฟ้าจะขึ้น 0.5 หน่วย 1 กิโลวัตต์เท่ากับ 1,000 วัตต์ nameplate มิเตอร์วัดไฟฟ้าขนาด 15 แอมป์ระบบ 1 เฟส 2 สาย จะอยู่ภายในตัวมิเตอร์ลักษณะเป็นแผ่นอลูมิเนียม ตัวอักษรบน nameplate มีความหมายดังนี้ kWh ความหมายคือใช้โหลด 1 กิโลวัตต์ในเวลา 1 ชั่วโมงมิเตอร์ขึ้น 1 หน่วย 15 วงเล็บ 45A คือขนาด 15 แอมป์ใช้โหลดไม่เกิน 45 แอมป์ 220 V ความหมายคือแรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ 50 Hz ความหมายคือความถี่ 50 เฮิรตซ์ 400 REV ทับ kWh ความหมายคือจานมิเตอร์หมุน 400 รอบที่โหลด 1 กิโลวัตต์ในเวลา 1 ชั่วโมงมิเตอร์วัดไฟฟ้าขึ้น 1 หน่วย หลักการทำงานเบื้องต้น หากใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังไฟฟ้า 1,000 วัตต์ในเวลา 1 ชั่วโมงมิเตอร์วัดไฟฟ้าจะขึ้น 1 หน่วย แต่ถ้าใช้เครื่องไฟฟ้าที่กำลังไฟฟ้า 500 วัตต์ในเวลา 1 ชั่วโมงมิเตอร์วัดไฟฟ้าจะขึ้น 0.5 หน่วย 1 กิโลวัตต์เท่ากับ 1,000 วัตต์ ความแตกต่างมิเตอร์วัดไฟฟ้า ขนาด 5 แอมป์ระบบ 1 เฟส 2 สายกับขนาด 15 แอมป์ระบบ 1 เฟส 2 สาย มิเตอร์ขนาด 5 แอมป์ระบบ 1 เฟส 2 สาย ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้สูงสุด 15 แอมป์ จานมิเตอร์หมุน 1,200 รอบ มิเตอร์ขนาด 15 แอมป์ระบบ 1 เฟส 2 สาย ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้สูงสุด 45 แอมป์ จานมิเตอร์หมุน 400 รอบ ข้อสงสัย มิเตอร์ขนาด 5 แอมป์กับมิเตอร์ 15 แอมป์ ใช้เครื่องใช้กำลังไฟฟ้า 1,000 วัตต์เท่ากัน ทำไมมิเตอร์ขนาด 15 แอมป์ จานมิเตอร์ถึงหมุนช้ากว่ามิเตอร์ 5 แอมป์ เรื่องจานหมุนของมิเตอร์ เป็นเทคนิคการทำงานของมิเตอร์แต่ละขนาด ซึ่งขดลวดวัดด้านกระแสไม่เท่ากัน แต่การทำงานของมิเตอร์เป็นมาตรฐานเดียวกัน คือใช้โหลด 1,000 วัตต์ ในเวลา 1 ชั่วโมงมิเตอร์วัดไฟฟ้าขึ้น 1 หน่วยเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ คำนวณโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ด้วยจานหมุนของมิเตอร์การไฟฟ้า เป็นวิธีคำนวณที่ง่ายปลอดภัย ได้ผล 100% สูตรที่ใช้คำนวณเข้าใจง่าย เพียงบวกลบคูณหารเป็น และมีโทรศัพท์มือถือ เพราะในโทรศัพท์ทุกเครื่อง มีนาฬิกาจับเวลา ไม่ต้องใช้เครื่องวัดทางไฟฟ้าให้ยุ่งยาก ขอให้ที่บ้านติดตั้งมิเตอร์ของการไฟฟ้า ก็เพียงพอสำหรับคำนวณหาโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วครับ ขีดดำที่จานหมุนของมิเตอร์ คือจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดต่อรอบ สูตรเบื้องต้น คำนวณโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยจานหมุนของมิเตอร์การไฟฟ้า 3,600 คูณจำนวนรอบที่นับ หารด้วยรอบของมิเตอร์ หารด้วยเวลาที่จับเป็นวินาที ผลลัพธ์ที่ได้หน่วยเป็นกิโลวัตต์ คำนวณโหลดเครื่องปรับอากาศด้วยจานหมุนของมิเตอร์การไฟฟ้า ตัวอย่างใช้มิเตอร์ขนาด 5 แอมป์ 220 โวลต์ ระบบ 1 เฟส 2 สาย รอบจานหมุน 1,200 รอบ คำนวณโหลดเครื่องปรับอากาศ ติดตั้งที่บ้านจำนวน 2 เครื่อง เครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU จำนวน 1 เครื่อง ติดตั้งใช้งานประมาณ 5 ปี nameplate ติดมากับเครื่องแสดงกำลังไฟฟ้าที่ใช้ 1,000 วัตต์ เครื่องปรับอากาศขนาด 9,000 BTU จำนวน 1 เครื่อง ติดตั้งใช้งานประมาณ 10 ปี nameplate ติดมากับเครื่องแสดงกำลังไฟฟ้าที่ใช้ 770 วัตต์ เครื่องปรับอากาศ 2 เครื่อง ใช้งานพร้อมกัน ตาม nameplate รวมกันได้กำลังไฟฟ้า 1,770 วัตต์ หรือใช้ไฟฟ้าชั่วโมงละ 1.77 หน่วยต่อชั่วโมง ก่อนที่จะคำนวณโหลดเฉพาะเครื่องปรับอากาศ ให้ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้าน และถอดปลั๊กตู้เย็นด้วยนะครับ เมื่อปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว ให้เปิดสวิตช์เครื่องปรับอากาศไว้ประมาณ 30 นาทีแล้วจึงใช้มิเตอร์คำนวณโหลด ในที่นี้จะใช้มิเตอร์ขนาด 5 แอมป์ 220 โวลต์ 1 เฟส 2 สาย รอบมิเตอร์ 1,200 รอบ เป็นตัวอย่างในการคำนวณโหลดเครื่องปรับอากาศจำนวน 2 เครื่องพร้อมกันขณะใช้งานจริง ขณะที่จานมิเตอร์หมุน ให้สังเกตขีดดำที่จานมิเตอร์ แล้วเริ่มจับเวลา หากจานมิเตอร์หมุนเร็วดูไม่ทัน ก็ให้นับจำนวนรอบให้มากขึ้น เพราะเครื่องปรับอากาศทำงาน จะมีบางเวลาจะตัดคอยทำความเย็น ให้หยุดทำงานเหลือแต่พัดลมภายในห้อง บางครั้งก็ทำงานพร้อมกัน ขณะที่เครื่องปรับอากาศทำงาน จะเห็นว่าจานมิเตอร์หมุนเร็ว หากจะจับเวลาแค่หนึ่งรอบ จะจับรอบไม่ทัน ในที่นี้ผมจะนับ 18 รอบ จับเวลาได้ 29.74 วินาทีคำนวณจากสูตร ขณะเครื่องปรับอากาศทำงานใช้กำลังไฟฟ้า 1.81 กิโลวัตต์ หรือ 1,810 วัตต์ สรุปเครื่องปรับอากาศจำนวน 2 เครื่อง ขณะทำงานใช้กำลังไฟฟ้า 1,810 วัตต์ ซึ่งต่างกับ nameplate ที่ติดมากับเครื่อง สาเหตุที่เครื่องปรับอากาศใช้งานจริง มีกำลังวัตต์ที่ใช้มากกว่า nameplate ที่ติดมากับเครื่อง มีปัจจัยหลายอย่าง เช่น ใช้งานมานานน้ำยาทำความเย็นมาก หรือน้ำยาทำความเย็นน้อย nameplate ที่ติดมากับเครื่อง บริษัทผู้ผลิตได้ทดสอบก่อนจัดจำหน่าย ดังนั้นการตรวจสอบการทำงานของเครื่องปรับอากาศ ด้วยวิธีคำนวณด้วยจานหมุนของมิเตอร์การไฟฟ้า อย่างน้อยก็ทำให้เราได้รู้ว่าเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งในบ้าน เวลาใช้งานจริง ใช้ไฟฟ้าชั่วโมงละกี่หน่วย หากที่บ้านติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU จำนวน 1 เครื่อง ก็คำนวณตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ สูตรคำนวณโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยจานหมุนของมิเตอร์ไฟฟ้า 3,600 คูณจำนวนรอบที่นับ หารด้วยรอบจานหมุนของมิเตอร์ หารด้วยเวลาที่จับเป็นวินาที ผลลัพธ์ที่ได้มีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ หากจานมิเตอร์หมุนเร็วดูไม่ทัน ก็ให้นับจำนวนรอบมากขึ้น ในที่นี้นับจำนวน 10 รอบเวลาที่จับ 26.26 วินาที 3,600 คูณ 10 หารด้วย 1,200 หารด้วย 26.26 เท่ากับ 1.14 กิโลวัตต์ หรือ 1,140 วัตต์ สรุปเครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU ขณะทำงานใช้กำลังไฟฟ้า ชั่วโมงละ 1.14 หน่วย ข้อเสนอแนะ หากท่านต้องการทราบว่าเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งในบ้านใช้กำลังไฟฟ้าชั่วโมงละกี่หน่วย ก็ใช้วิธีคำนวณด้วยจานหมุนของมิเตอร์ เพียงแต่ท่านต้องดูว่ามิเตอร์ที่ติดตั้งที่บ้านรอบการทำงานเท่าไหร่ เพราะมิเตอร์แต่ละขนาดรอบการทำงานของมิเตอร์ไม่เท่ากัน เช่นถ้ารอบมิเตอร์ 1,200 ก็ใช้สูตร 3,600 คูณจำนวนรอบที่นับ หารด้วย 1,200 หารด้วยเวลาที่จะเป็นวินาที ผลลัพธ์ที่ได้มีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ หากมิเตอร์ที่บ้านรอบ 400 ก็ใช้สูตร 3,600 คูณจำนวนรอบที่นับ หารด้วย 400 หารด้วย เวลาที่จะเป็นวินาทีผลลัพธ์ที่ได้มีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ รอบการทำงานของมิเตอร์ แต่ละขนาดไม่เท่ากัน ดังนั้นหากจะคำนวณด้วยวิธีนี้ ต้องรู้ว่ามิเตอร์ที่ใช้คำนวณนั้น รอบการทำงานของมิเตอร์เท่าไหร่ เพราะหากใช้รอบการทำงานของมิเตอร์ไม่ตรงกับ nameplate ที่ติดมากับมิเตอร์ การคำนวณก็จะผิดพลาด ก่อนที่จะเริ่มคำนวณโหลดเครื่องปรับอากาศ ต้องปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด และถอดปลั๊กตู้เย็นออกด้วยนะครับ ได้ผลลัพธ์จากการคำนวณเท่าใด ก็ลองเอาเปรียบเทียบที่ nameplate ดูนะครับ หากค่าที่ได้จากการคำนวณใช้กำลังไฟฟ้ามากกว่า nameplate จนผิดปกติให้สังเกตเวลาเปิดเครื่องปรับอากาศ เวลาตั้งแต่ตี 1เป็นต้นไป คอมเพรสเซอร์ของเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งด้านนอกหยุดทำงานบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่หยุดทำงานเลยก็ให้ตามช่างแอร์มาตรวจสอบดูนะครับ หากท่านชมการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ด้วยตัวเองครบทุกตอน สามารถติดตั้งใช้งานได้จริงปลอดภัยและประหยัดเงินค่าดำเนินการเป็นหมื่นบาท ตอนที่ 4 เลือกซื้ออุปกรณ์ให้เหมาะสมกับโหลดที่ใช้ เนื้อหาการบรรยายจะเปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย ของอุปกรณ์ที่ซื้อมาติดตั้งใช้งาน เช่นแผงโซล่าเซลล์ชนิดไหนที่เหมาะสมกับประเทศไทย เพราะอะไรถึงต้องใช้ชนิดนี้ แบตเตอรี่ชนิดไหนที่เหมาะสม เพราะอะไรถึงต้องใช้ชนิดนี้ solar charger อินเวอร์เตอร์ชนิดไหนที่เหมาะสม เพราะอะไรถึงต้องใช้ชนิดนี้ เพื่อให้ท่านได้มีข้อมูลประกอบการพิจารณาเช่น หากท่านใช้เครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU ใช้กำลังไฟฟ้าประมาณ 1,200 วัตต์ ก็ซื้ออินเวอร์เตอร์ขนาด 1,600 วัตต์ไม่จำเป็นต้องซื้อขนาด 3,000 วัตต์ หากใช้ขนาด 3,000 วัตต์ต้องใช้แผงโซล่าเซลล์จำนวนมาก แบตเตอรี่ก็ใช้จำนวนแอมป์มาก หากใช้อินเวอร์เตอร์ขนาด 1,600 วัตต์แผงโซล่าเซลล์ก็ใช้จำนวนแผงน้อยลงแบตเตอรี่ก็ใช้แอมป์น้อยลง การเปิดเครื่องปรับอากาศก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ไม่ต้องสิ้นเปลืองเงิน โดยใช้เหตุ เดี๋ยวนี้เว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ที่น่าเชื่อถือก็มีมากมาย ท่านสามารถเลือกซื้ออุปกรณ์เองได้ไม่ต้องเชื่อใคร ผมเพียงนำเสนออุปกรณ์ที่จะใช้ให้ท่านได้เป็นแนวทางประกอบการพิจารณา เพราะถ้าถามผู้ขายจะมีคำตอบเดียวกันคือ สินค้าที่เขานำมาขายดีกันทั้งนั้น ตอนที่ 5 วิธีติดตั้งอุปกรณ์สำหรับใช้งานให้ปลอดภัย เนื้อหาการบรรยายเน้นการติดตั้งใช้งานได้จริง บำรุงรักษาได้สะดวก และมีความปลอดภัย มีเหตุผลในการเปรียบเทียบว่าทำไมต้องติดตั้งแบบนี้ ท่านจะเห็นว่าการแนะนำของผมไม่เหมือนกับช่างมืออาชีพและช่างสมัครเล่นที่เขานำเสนอกัน ผมมีคำตอบให้ท่านในคลิป ส่วนท่านจะพิจารณาอย่างไร ก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับ หลังจากนำเสนอเรื่องติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ครบ 5 ตอนแล้ว จะนำเสนอเรื่องเครื่องฟอกอากาศไอเย็นไม่ต้องเติมน้ำปรับความเย็นได้ สามารถทำให้อากาศภายในห้องเย็นสบายมีฝุ่นละอองน้อยลง เวลาอยู่ในห้องไม่จามไม่มีน้ำลุกใสๆ งบประมาณ 3,000 บาทใช้กำลังไฟฟ้าน้อยกว่าเครื่องปรับอากาศ ทำใช้เองได้ทุกบ้าน ทำไมค่าไฟฟ้าที่บ้านถึงแพงมาก ใช้แค่พัดลม วิธีตรวจสอบกระแสไฟฟ้ารั่วไหลภายในบ้าน วิธีทดสอบเบรกเกอร์กันช็อต เวลากระแสไฟฟ้าดูดคนจะทำงานตัดวงจรไฟฟ้าหรือไม่ ขอบคุณที่รับชม หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามนะครับ